รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ รายการข้ามากะพระทีวี
ทีวีวาไรตี้
วาไรตี้นะครับ มาที่สนามฟุตบอล
แอร์พอร์ต
แอปพลอส
สเตเดียม
สเตเดียมโอ้โห
ตอนนี้ renovate ใหม่หมดทำใหม่เพิ่มสนามด้านหลังด้วย
อืม โอ้ย
นะครับก็โดยบริหารงานโดยทีมงานชุดเดิมพี่ตู่พนิพนธ์เกิดแย้ม นะครับโค้ชยักษ์แล้วก็ยังได้หุ้นส่วนฝีมือดีอย่าง คุณบอล
ครับ
จักรพันธ์แล้วก็คุณอาร์ต
อ่า
มาร่วมกันบริหารตอนนี้สนามบอกเลยครับว่าคลับเฮาส์ใหญ่กว่าเดิมเป็นเท่าตัวครับ
ครับแต่วันนี้ครับเราไม่ได้มา สนามนี้สนามเดียว
ครับ
เราจะมี คลิปหรือเทปอีกหนึ่งสนามที่จะไปดูว่าจิตอาสานะครับของ
ครับ
อดีตนักบอลทีมชาติไทย
ครับ
ปัจจุบันเป็นโค้ชให้กับหลายๆสโมสร
ครับ
และเป็นผู้ช่วยกับ โค้ชทีมชาติไทยด้วย
นิชิโนะครับ
โค้ช ว้าว นิชิโนะด้วยนะฮะเป็น
อ้าว
มือขวาเลยนะ
พอจะเดาออกหรือยังครับ
อืม
โค้ชจุ่นครับ
อนุรักษ์ศรีเกิดครับเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งทีมชาติไทยกองกลางเทอร์โบ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
box to box นะฮะ
อ่าเล่นใน
วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีหมดครับ
ในในช่วงสมัยตอนนั้นที่เป็นบอลอาชีพเล่นได้หลายสโมสรกันนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ว่าในประเทศและต่างประเทศหลายๆสโมสร
ที่ ครับที่ผมจำได้นี่มี บี ซี เทโล
อืม
ใช่ไหมฮะเรียกว่า บี จี ด้วยไหม
บี จี ด้วยครับเออเล่นให้
ใช่ไหมฮะอ่าหลายสโมสรเลยจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เลิกเล่นไปแล้วก็มาเอาดีทางโค้ชก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
โอ้
พอสมควรเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีนะของน้องๆหนูๆทีม ลูกลูกสวนนนท์
โอ้เดี๋ยวเราพูดเกินไปว่าวันนี้เราก็จะพาไปที่
ใช่ไหม
ลูกสวนนนท์ครับลูกสวนนนท์มีมีเกิดโรคระบาดโควิด
ใช่ครับ ครับ
ในทีม
อ่า
โรงเรียนก็มีการปิดภาคเรียน
ครับ
นะครับมีการปิดภาคเรียนแล้วก็ไม่ได้
เด็กๆก็ไม่มีไม่มีไม่ได้รับไม่มีที่ฝึกซ้อมนะครับทางผู้ปกครองก็เลย
ทำการฝึกซ้อมเลย ใช่ อืม
รวมตัวกันก็ขอโค้ชจิตอาสามาช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งได้รับ
อ่า ครับ
ความสนใจนะครับน้องๆหนูๆได้รับความสนใจจากอดีตทีมชาติไทยหลายท่านพี่หมูยันยงคือหนึ่งในนั้น
นะครับ
นะครับแล้วก็มีโค้ชจุนนะฮะอนุรักษ์ศรีเกิดแล้วแว่วๆมาครับว่าเราจะมีสุดยอดสไตรเกอร์
อ่า นี่เลย
ทีมชาติไทยอีกท่านหนึ่งครับ
ครับ
มาฝึกสอนให้กับน้องๆหนูๆแต่ขออุบไว้ก่อนว่าเป็นใคร
แหมมีต้องให้มีตื่นเต้นอยู่ด้วยนะ
ครับ
มีตื่นเต้นด้วยเอาอุบไว้ก่อนนะครับเทปหน้าเดี๋ยวเราก็จะไม่บอกพอพอบอกปุ๊บเดี๋ยวคนก็จะไม่ดูฮะเพราะว่าไม่อยากจะเจอคนนั้น <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อยากเจอนะครับ
คงอยากเจอนะครับอยากเจอคือคือในในลูกสวนนนท์นี้ต้องบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยคือเป็นทีมของโรงเรียนสมบุราชนนทบุรีนะครับแล้วก็เลยลูกๆหลานๆแต่
ครับ
ผู้ปกครองอ่ะอยากให้ลูกหลานเนี่ยได้มีการออกกำลังกายบ้างให้รีแลกซ์บ้างไม่ให้หยุดพักไปนะครับเลยก็มีการรวมตัวผู้ปกครองว่าเชิญโค้ชต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิทักษ์พลเรือนดี
ครับ ครับ
เอ่อก็มีโค้ชโอ
ครับ
นะครับโค้ชน้องสัญชัยทอมรีวันนะครับมาช่วยถ่ายทอดประสบการณ์
ครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ข้ามากะพระทีวีวาไรตี้ก็มีโอกาสได้ไปบันทึกภาพกลับมาและทำสกู๊ปนะครับเผยแพร่การทำงานเพื่อสังคมของอดีต
ครับ ใช่ใช่
ผู้เล่นทีมชาติไทยซึ่งเดิมเนี่ยรับใช้ชาติอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
นะครับคุณงามความดีมีอยู่แล้วแต่หลังจากที่เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วก็ยังไม่หยุดทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติครับ
ครับผมแล้วก็เทปนี้ต้องบอกว่าทุกคนครับสามารถเอาไปดูได้
ครับ
ไปเก็บเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ไปฝึกสอนได้เลยครับเราไม่สงวนลิขสิทธิ์ใดทั้งสิ้นรายการเราข้ามากะพระบอกแล้ว
ครับ ครับ
ใจพระใจบุญทุกคนที่มานี่ต้องใจบุญทุกคน
ใช่ครับ อย่างที่เรียนบ่อยๆครับไม่ใช่มีแค่วัดไม่ใช่มีแค่พระแต่เราคือข้ามากะพระทีวีวาไรตี้ครับ
ครับครับเดี๋ยวหลังจากที่เราพูดไปเยอะแล้ว
ครับ
ทุกคนก็อยากจะชมและคงไม่อยากจะฟังเราพูดเพราะว่า
ครับ
ชุดเราเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะครับ
<coughs> ครับอืม
มันมันก็มีขึ้นมีลงนะฮะ
ครับ
<laughs> ในฟุตบอล
อ่าเราไปเราเราไปไปไปดูเทปดีกว่าครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปพูดอะไรเยอะเลยฮะ
นะ โอเคครับ นักฟุตบอลมันเล่นกันสามสี่เก้าสู้กันน่ะ อยู่ที่สปีดต้นเออ เน้นเลย
เป็นแท็กติกก็คือตรงนี้นะเป็นกลุ่มแปดต่อแปดโอเค กลมอีกให้มีอยู่ศูนย์กลางแล้ว ถอยอีกถอยอีกตายเฮ้ยอ่าโอเคคู่เลย โอเคเข้าหาบอล โอเคเยี่ยมปึ๊บโอ้ยเยี่ยมมากปึ๊บเฮ้ยอ่าปึ๊บไปโอเค อ่า เร็วขึ้นปึ๊บ เฮ้ย พอถอยทีเดียวกันแล้วยืนอยู่มันจะได้เป็นซ้อนอยู่ได้ได้บอลต่อ ขวา อ่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นซ้าย มองนี่มองโฟกัสนี่มองโฟกัสนี่มองคนทำเร็ว เท้าตายอย่ายืนเท้าตายขยับไว้ โอเคไปสีส้มไปฟ้าไป ฟ้าขยับขยับห้าก่อนสองคนเนี่ยที่มันทำตัวห้ายืนตลอดเลยมาซ้อมบอลให้ตื่นตัวสองชั่วโมงมีประโยชน์พร้อมเอาไปหนึ่ง เอาส้มไปส้มไปฟ้า ฟ้าเล่น
อ่าไหม ไหมอ่าจังหวะ
ไล่ฟ้าไล่ฟ้าไล่ฟ้า intercept ได้สอง สาม สี่ เก้า สิบหยุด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 สีฟ้าเข้าที่หกสามไปฟ้าไล่พร้อมกันอ่าเอาแล้วนะ เฮ้ยทีนี้เราขยับเร็วขึ้นเขาไล่ยากขึ้นพร้อมเล่นหนึ่ง เฮ้ยให้แล้วหยุดหยุดหยุดเราตั้งเป้าต้องไปติดทีมชาติให้ได้ติดเยาวชนทีมชาติสิบสามปีให้ได้ติดเยาวชนทีมชาติสิบห้าปีสิบแปดปีมันต้องไล่ไปเรื่อยเมื่อไหร่เราก้าวไปคำว่ามีธงบนหน้าอก มันเป็นการครั้งหนึ่งในชีวิตของครอบครัว พ่อแม่จะจำไว้ตลอดว่าลูกติดทีมชาติเราอยากไปตรงนั้นไหมเมื่อไหร่เราไม่ยอมแพ้เราสู้เรารักในสิ่งที่เรารักรักมันไม่ได้เรามาเล่นทุกวันเนี่ยเรารักมันไม่ได้ลูกรักและทำมัน อย่าหยุดรอว่าโค้ชเข้ามาสอนเราต้องสอนตัวเราเองทำกับตัวเราเองเอาบอลใบหนึ่งเดาะบอลแปรข้างฝาเดาะบอลเราหยุดแล้วทำงานต่อเนื่องตลอดเราไม่มีว่าเฮ้ยนั่งคุยไม่ปล่อยโอกาสงั้นถ้าเกิดอย่างนั้นอย่าเจอกันไม่มีความสุขหรอกเชื่อเหอะโค้ชจุ่นก็จะไม่มีความสุขว่ามาทางนี้แล้วมาเจอกับเด็กที่ไม่ตั้งใจมาเจอเด็กที่ไม่อยากทำงานร่วม เอาเวลานี้ไปอยู่ทีมชาติเจอพวกไอเจเจอพวกไออุ้มสนุกกว่า มาตรงนี้น้องๆวันหนึ่งเราอาจจะไปติดทีมชาติแล้วมาเจอกัน
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เรามาปิดท้ายนะครับกับที่เราไปสัมภาษณ์พูดคุยกับโค้ชจุ่นนะครับ มีอะไรครับทริคเล็กๆน้อยๆให้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจไม่ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือคนที่อยากจะเล่นฟุตบอลสุพรรณเลือด ไปถึงจุดนี้ที่โค้ชจุ่นอยู่
ครับจริงๆก็เรื่องความรักในฟุตบอลรักในสิ่งที่เราชอบและทำมัน
ครับ
ผมมองเรื่องพวกนี้มันจะต่อยอดแล้วมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจน น้องๆหลายๆคนพอเล่นฟุตบอลแล้ว สิ่งที่เป้าหมายเนี่ยมันมันตั้งธงว่าเราชอบในส่วนนี้รักในส่วนนี้แล้วอยากไปตรงนี้แล้วสิ่งสุดท้ายมันเป็นเรื่องวินัยตัวเอง เพราะเขาจะเป็นนักกีฬามันมีเวลาจำกัดแค่สิบห้าปีในช่วงชีวิตนะครับ อย่าลืมว่าถ้านักกีฬาอาชีพมันสามารถสร้างรายได้สร้างอะไรหลายอย่างในชีวิตได้
สำคัญคือความรัก
ครับ
ความมีวินัย
ครับ
และตั้งเป้าหมายไว้ว่าคุณต้องการอะไรนะครับในการเล่นฟุตบอลถึงจุดสูงสุด
อืม ถูก
อ่า อ่าแล้วครับแหมเป็นไงก็คงได้เห็นบรรยากาศนะครับ
ครับผม ครับ
ของโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด
ครับ
และความสนุกสนานของน้องๆโอ้โหกินนี้ดูเด็กเล่นบอลไปมีความสุขไปหัวเราะไปนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
คือคนคนที่ได้เล่นน่ะน้องๆอ่ะสนุก
ครับ อืม
มีความสุข
ครับ
คนที่ให้อย่างโค้ชจุนนะครับอย่างหลายๆท่านที่มาร่วมทำกิจกรรมในวันนั้นก็ทุกคนมีความสุขหมดเลยผู้ปกครองยิ้มนะครับ
ครับ คือบรรยากาศ บรรยากาศทั้งหมดนะครับทุกคนนะ happy นะครับลูกหลานได้ออกกำลังกายไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับแล้วแถมยังมีโอกาสที่เห็นโค้ชจุนมีคำคมเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ ครับ ผมติดอยู่คำหนึ่งครับที่ผมชอบมากเลยโค้ชจุนบอกว่าวันนี้มีเวลาสองชั่วโมงให้ตั้งใจเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกหรือเปล่า
อือ นี่
นี่ครับ
แต่ผมว่ามีโอกาสแน่เด็กรุ่นนี้ลุง
ใช่ครับ
ไปเจอโค้ชจุนในระดับโค้ชทีมชาติไทย
ครับ
นะฮะว่า ไม่เท่าไหร่เด็กอะทันโค้ชจุนแน่นอน
แล้วโค้ชจุนครับส่งท้ายว่าไปพบกันอีกครั้งที่ทีมชาติครับ
อืมเขาบอกว่า ต้องรักมัน
ใช่ครับ รักมันไหมรักมันไหมต้องมีความรักกับมัน
มีวินัย อ่า
แล้วก็มีมีวินัยระเบียบวินัยมีความตั้งใจตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึงครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่าไปตั้งเป้าหมายแค่ เอ่อเรียกว่าสั้นๆนะครับ
คือ คือคนเก่งแล้ว แต่ต้องเก่งขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
ไม่งั้นคุณจะโดนแซงเออพัฒนาต่อไปนะครับนี่คือ
ต้องพัฒนาตลอด จะใช่จะโดนแซงต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
คือเราก็ไม่ต้องอธิบายมากภาพมันเห็นอยู่แล้วนะครับใครที่อยากจะเล่นฟุตบอลให้เก่งสู่ความเป็นเลิศ
ใช่ครับ
ในระดับสโมสรหรือระดับทีมชาตินะครับความมุ่งมั่นวินัยความตั้งใจนะครับ
ครับ สำคัญครับ
สำคัญที่สุดนะครับยังไงก็วันเราก็ฝากนะครับ
อ่า ใช่ครับ
สิ่งดีๆไว้กับท่านผู้ชมนะครับติดตามพวกเราในรายการ
ข้ามากะพระทีวีวาไรตี้นะครับ
วาไรตี้นะครับ อืม
ในเทปต่อๆไปว่าเราจะพาทุกท่าน ไปไหนกันอีกครับ
ครับ
นะ
ช่วยกันกดแชร์
ครับ
กดไลค์
กด subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจและก็ทำเทปอย่างนี้มาให้ผู้ชมได้ชมกันอีกครับ
อ่าฮะ ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ